สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเลือกคนทำงานโดยใช้เวลาให้น้อยที่สุด โดยใช้วิธีการของ solver นะครับ จากโจทย์นะครับ โรงงานแห่งหนึ่งต้องการคนทำงานทั้งหมด 8 งานนะครับ โดยมีจำนวนพนักงานทั้งหมด 10 คน จงหาว่าเวลาในการทำงานทั้งหมดน้อยที่สุดเป็นเท่าใด โดยมีเงื่อนไขนะครับ งานงานหนึ่งสามารถทำได้ 1 คน และคนคนหนึ่งสามารถทำได้แค่ 1 งานเท่านั้นครับ จากตารางของโจทย์นะครับ มีพนักงานอยู่ 10 คนนะครับ มีงานทั้งหมด 8 งานนี่ครับ เวลาในการทำงานของทุกคนก็ไม่เท่ากันนะครับเราจะใช้วิธีการของ solver นะครับ solver คือวิธีการแรกคือเราต้องสร้างตารางมาก่อนครับ 2 ตาราง ตารางนี้นะครับ จะเป็นตารางสำหรับการเรียกพนักงานครับ ผมจะให้ 1 คือเอาพนักงานคนนั้นกับ 0 ไม่เอาพนักงานคนนั้นนะครับ อย่างแรกเราต้องสร้างเลข 1 มาก่อน พิมพ์ 1 นี่ครับ จากนั้นนะครับ ให้เราสร้างผลรวมของพนักงานนะครับ ที่มีทั้งหมด 8 งาน แล้วก็ใช้ซ้ำนี่ครับ อันนี้คือเหมือนว่าเราเลือกมาพนักงานคนที่ 1 ทำงานทั้งหมด 8 งาน เลือกมาทั้งหมดนี่ก็จะเป็น 8 อันนี้นะครับ เราก็เลือกพนักงานเป็นซ้ำเหมือนกันอันนี้พนักงานมี 10 คนครับ ก็จะรวมกันได้ 10เราได้ตารางที่ 2 กันมาแล้วใช่ไหมครับ โดยตารางที่ 3 ครับ เราต้องใช้สูตรในการ solver นะครับ ก็คือเท่ากับ พนักงานคนที่ 1 งานที่ 1 คูณกับ พนักงานคนที่ 1 งานที่ 1 ในตารางที่ 2 ครับ ที่เราจะเลือกว่าเอามาทำงานหรือไม่ทำงานหรือไม่นะครับ ทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ แต่เราสามารถทำได้โดยการลากแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นเครื่องหมายบวกสีดำแล้วก็ลาก แล้วก็ลากลงมา นี่ครับ สังเกตนะครับ ตารางที่ 3 จะเหมือนกับตารางที่ 1 นะครับ แต่เราไม่สามารถกรอก Copy วางได้นะครับ เพราะตัวนี้มันไม่ใช่สูตร นี่ครับ เราดูได้จากข้างบนครับ ตรงนี้มันไม่ใช่สูตร ตัวนี้เป็นตัวเลข แต่ตรงนี้มันเป็นสูตรนะครับ โดยการเอาตารางที่ 1 คูณกับตารางที่ 2 นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็หาผลรวม ของพนักงานคนที่ 1 ของงานทั้งหมดนะครับ ซ้ำนะครับ แล้วเราก็ลากพนักงานคนที่ 1 นะครับ ที่มีทั้งหมด 8 งาน จากนั้นเราก็ทำแบบนี้กับทุกคน เราก็ลากลงมา มันจะได้เป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็หาผลรวมของงานโดยพนักงาน ทุกคนครับ ในการทำงานที่ 1 แล้วก็ซ้ำ แล้วก็ลาก เราก็ลากแบบนี้นะครับ ทำคล้ายๆกับเมื่อกี้เลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ตารางมาครบแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็หาผลรวมนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาการทำงานที่น้อยที่สุดนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ทำการ solver นี้เราก็หาผลรวมของ ทั้งหมดนะครับ โดยการลากตารางที่ 3 นี่นะครับ ลาก ทั้งหมดมา แต่เราไม่ได้เอาผลรวมนะครับ เอา พนักงานทั้งหมดกับงานทั้งหมดมา แล้ว enter เราจะได้ผลรวมทั้งหมดมา จากนั้นนะครับ ให้เราทำการ solver ครับ ให้เราไปที่ data แต่สังเกตนะครับ ตรงนี้เรายังไม่มี solver เราต้องไป add in นะครับ เราต้องไปที่ tools นะครับ เครื่องมือ แล้วกด Excel add in นะครับ แล้วกดติ๊กไปที่ solver add in แล้วกดโอเคครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่ามันจะขึ้นมาแล้วนะครับ กดคลิกเข้าไปครับ จากนั้นอันนี้ผมขอเคลียร์ เงื่อนไขทั้งหมดก่อนนะครับ จากนั้นครับ solver หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ช่องแรกนะครับ เป็น set objective นะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้ครับ อันนี้คือ จำนวนเราต้องการ เวลาการทำงานที่น้อยที่สุดนะครับ ให้เราติ๊กที่ min จากนั้นนะครับ ช่องนี้ครับ by changing variable cell ครับ คือเซลล์ที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือตรงการเลือกพนักงานนะครับ เราก็เอาช่องนี้มาเลย พอเราได้ช่องนี้ปุ๊บนะครับ จากนั้นเราก็สร้างเงื่อนไขครับ เงื่อนไขของเราก็คือ พนักงานทุกคนทำงานได้แค่อย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนนี้เป็นเท่ากับครับ แล้วใส่1แล้วกด add ครับ งานทุกงานนะครับ มีคนทำงานได้แค่คนเดียวครับ ตรงนี้ก็อยู่เป็นเท่ากับครับ แล้วก็1แล้วก็ add ครับ ช่องนี้นะครับ คือช่องพนักงานที่เราจะเลือกนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น binary ครับ คือการเลือก1กับ0ครับ จากนั้นเราก็กด add อีกทีครับ แล้วเราก็เลือกช่องเดิมนะครับ แล้วเราก็กดให้เป็น integer ครับ เพื่อที่ว่าเราจะเอาจำนวนเต็มนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ เมื่อได้เงื่อนไขทุกอย่างมาตามนี้แล้วครับ ให้เราไปดูที่ select a solving method นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น simplex LP ครับ พอเราเปลี่ยนแล้วนะครับ ให้เราลองกด solve ครับ พอเรากด solve แล้วนะครับ จริงๆหน้าตามันจะเป็นแบบ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ จะมีขึ้นเป็นคำตอบนะครับ เดี๋ยวเราเอารูปขึ้นให้นะครับ อันนี้ ผิดพลาดเล็กน้อยครับ จากโน้ตบุ๊กของผมเอง ให้เรากด โอเคครับ ครับ พอเรากดโอเคแล้วนะครับ เราได้ตารางหน้าตาประมาณนี้นะครับ คือเงื่อนไขตามเงื่อนไขของเรานะครับ งานหนึ่งงานสามารถทำได้1คน คน1คนสามารถทำได้1งานนะครับ ก็นี่ครับ การทำงานของงานที่1ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือ เราก็เลือกพนักงานคนที่1มาครับ เพื่อใช้เวลาน้อยที่สุด คือ2ชั่วโมงครับ ก็ตามนี้เลยครับ ทุกอย่างก็เป็นไปตามเงื่อนไขของเรานะครับ จากช่องพวกนี้ แล้วเราก็ นำผลรวมทั้งหมดมารวมกันนะครับ ก็จะได้เวลาทำงานที่น้อยที่สุดคือ 30 ชั่วโมงครับ แต่เนื่องจากงานของเรามี 8 งาน พนักงาน 10 คน ก็จะมีคนที่ไม่ได้ทำงานนะครับ คือ 0 คือคนที่ 7 คนที่ 8 ครับ ก็ใช้เวลามาก นะครับ มันจะขึ้นเป็น 0 ก็คือเราไม่เลือกเขามาเลย เราจะได้เวลาการทำงานตามนี้ครับ ตามเงื่อนไขตามโจทย์ของเราเลย นี่ โอเคครับ ผมก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันนะครับ สำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไรติดตามชมกันได้เลยครับ ขอบคุณครับ